สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Junqko Channel ในเกม DraconiaSaga กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้เนี่ย แอลก็จะพามาชมไฮไลท์เด็ดๆ ประจำเดือนธันวาคมในเกม DraconiaSaga กันนะคะ ว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ คอนเทนต์อะไรที่สนุกสุดมันแบบรอไม่ได้แล้ว คือต้องดาวน์โหลดมาเล่นด่วนนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลด DraconiaSaga มาเล่นด้วยกันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีสำหรับผู้เล่นเก่าที่คุณหวนคืนหวนกลับมาเล่นเกม DraconiaSaga แล้ว คุณก็จะได้รับไปเลยค่ะของรางวัล 7 Day Login ตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมเลย และนี่ก็เป็นตัวอย่างของรางวัลนะคะ ซึ่งก็จะมีของรางวัลเซอร์ไพรส์สวัสดิการดีๆ แบบนี้ ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมเลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเหมาะสำหรับการ comeback กลับมา DraconiaSaga กันแล้วค่ะ และการมาเยือนของน้องซูซุกะ น้องพ็อกลี่ใหม่ ที่เป็นนักร้องไอดอลสุดน่ารัก มาชมแอนิเมชันการโจมตีของน้องกันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ร้องเพลง มีเต้นแล้วก็มีโดดด้วย ซึ่งความสามารถที่โดดเด่นของน้องซูซุกะ ก็จะเป็น buff ที่โกงมากๆเลยนะคะ เพราะน้องเนี่ยบวก ATK ให้กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็จะทำให้ตัวละครของเราถึกขึ้น พร้อมกับจะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสติด critical มากขึ้นอีกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นน้องยังสามารถดึง skill passive ของโอเชเนียและสวีตี้มาใช้งาน รวมไปถึง skill สายใยก็สามารถนำมาใช้งานให้กับน้องซูซุกะได้ด้วยนะคะ และมังกรศึกอีโอล่ามาแล้วจ้า
ถึงผมจะมาช้าแต่ผมมานะ
ในที่สุดอีโอลาก็เดินทางมาถึงดินแดนนักรบมังกรของพวกเรากันแล้วนะคะทุกคน มาดู skill เปิดตัวของน้องกันค่ะ ก็จะเป็นการคำรามแล้วก็หมุนตัวติ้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 วแบบนี้เลย และในขณะที่เราขี่มังกรอีโอลาอยู่นั้น ตัวละครของเราก็จะถึก แล้วก็ต้านทานสถานะผิดปกติต่างๆ และยังได้ค่าเจาะเกราะโบนัส damage อัดเพิ่มขึ้นอีกด้วย และน้องอีโอลานี้ก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันกับมังกรแห่งดวงดาว ยังไงก็อย่าลืมดูแลน็อกสเตลล่าไฮเปอร์โบเรียและก็สตาร์ซิมเมอร์ของพวกเรากันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ฤดูกาลใหม่ของ dungeon ทัพหน้าพิชิตมังกร โดยของรางวัลของ dungeon นี้ก็จะเป็นจำพวกวัตถุดิบในการพัฒนาศาสตรานั่นเองค่ะ dungeon นี้จะเปิดให้เล่นเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาตั้งแต่เที่ยงจนถึง3ทุ่ม55 ถ้าพร้อมที่จะลุยแล้วก็สามารถตั้งปาร์ตี้ 4 คน มาจัดการกับเวนอมดราโกได้เลย และถ้าปาร์ตี้ไหนที่สามารถพิชิตเวนอมดราโกได้ก่อน ก็จะยิ่งมีรางวัลพิเศษขึ้นไปอีกนะคะ และคอนเทนต์ PVP ใหม่ที่สนุกที่สุดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ศึกสนามดวลเดือด หรือว่า PVP 4v4 แบบใหม่แบบทัวร์นาเมนต์ โดยการแข่งขันนี้จะจัดขึ้นทุกๆวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 40 โดยใน 5 สัปดาห์แรกจะเป็นการแข่งขันแบบเก็บคะแนน และในสัปดาห์สุดท้ายเป็นรอบชิงชนะเลิศ ก็จะจัดลำดับให้เหลือ 16 ทีมสุดท้าย และนำมาแข่งแบบแมตช์กันนั่นเองค่ะ ทีมที่ชนะในแมตช์แรกก็จะได้พบกับอีกทีมหนึ่งที่ชนะมา เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการเก็บหยกดวลเดือดนะคะ ยิ่งถ้าในทีมเราเก็บหยกดวลเดือด ได้แตกต่างจากฝั่งตรงข้ามมากเท่าไหร่ ก็จะได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้น 2 นะคะ ก็คือคะแนนแต้มค่าค่ะ ยิ่งถ้าเราแต้มค่าเนี่ยมากกว่า 10 คิวขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มด้วยนะคะ และอย่างที่ 3 เลยที่มีผลกับคะแนนนะคะ นั่นก็คือค่าพลังนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสามารถชนะทีมที่มีค่าพลังเฉลี่ยเยอะกว่าทีมเราได้เนี่ย เราก็จะสามารถได้รับแต้มพิเศษนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราแพ้ทีมที่เขามีค่าพลังสูงกว่าเรา เราก็จะเสียคะแนนแต่ว่าจะเสียไม่มากนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะจำนวนของสมาชิกทีมก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการนับคะแนนด้วย ถ้าหากว่าสมาชิกทีมของเรามาไม่ครบ 4 คน มาแค่ 3 คนเนี่ย ก็จะโดนหักคะแนนไปเป็นอัตราส่วนค่ะ และข้อสุดท้ายที่จะนำมาคำนวณในเรื่องของคะแนนด้วยนะคะ นั่นก็คือการชนะนั่นเองค่ะ การที่เราแข่งขันชนะในช่วงสัปดาห์แรก ๆ ของการแข่งขันเนี่ย ก็จะได้แต้มคะแนนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ถ้าในสัปดาห์ถัดๆไป ในการที่เราชนะ 1 ครั้งเนี่ย ก็จะได้แต้มมากกว่าการชนะในสัปดาห์แรก ๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งใน map การแข่งขันเนี่ยก็จะมีทั้งไอเทม มี skill ต่างๆ ที่ช่วยทำให้เราต่อสู้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงเมื่อเราต่อสู้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีบางพื้นที่ของ map นะคะ โดนระเบิดไป ถ้าสมมติว่าเราเดินลงระเบิดไปโดนลาวาตรงนั้นเนี่ย เราก็จะเสียเลือดเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แอลอัดมาจากใน live stream ของแอลนะคะ ถ้าใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมก็สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังใน Junqko Channel ได้เลยนะคะ และของรางวัลที่เลิศที่สุดนั่นก็คือ ชิ้นส่วนเคียวดูดวิญญาณค่ะ ซึ่งถ้าเรารวบรวมชิ้นส่วนได้ 50 ชิ้นเนี่ย เราก็จะสามารถรวบรวมเป็นเจ้านี้เลย บึ้มศาสตราของเราหน้าตาดูโหดขึ้นเยอะเลย เมื่อเราสวมใส่เจ้าเคียวดูดวิญญาณตัวนี้ นอกจากพลังทำลายล้างอันมหาศาลแล้ว น้องยังสามารถสร้างโล่ให้เราได้อีกด้วยนะคะ และการโจมตีของน้องก็คือทั้ง map เว้ย เฮ้ยโกงมากเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ แรกเริ่มก็คือมีเคียวตุ๊บลงมาจากฟากฟ้านะคะ แล้วก็ควงเคียวขึ้นไปแล้วก็ฟาดฟันไปเลยค่ะ โอ้โหหล่อเวอร์ skill เปิดตัวก็ว่าหล่อแล้วนะคะ skill โจมตีปกติต่อไปก็คือระเบิดระเบ้อมากค่ะทั้ง map ค่ะทุกคน อลังการ โอ้ยอยากได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การจะได้น้องเคียวมาเนี่ย ก็มีเพียงแค่ช่องทางเดียวนะคะ ในตอนนี้ก็คือการที่เราจะต้องไปร่วมเล่นศึกดวลเดือดทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะคะ และถ้าคุณคิดว่า Grenadier คืออาชีพล่าสุดที่ปล่อยมาแบบจึ้งๆแล้ว แค่นี้มันยังธรรมดาไปค่ะ เพราะในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย Draconia Saga กำลังจะปล่อยอาชีพใหม่มาแล้ว อาชีพหมัดมังกรที่หลายๆคนรอคอยใกล้จะมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชม teaser อาชีพใหม่ด้วยกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคอนเทนต์มันๆ ไฮไลท์คอนเทนต์สนุกๆ ในเดือนธันวาคมนี้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปสนุกด้วยกันในโลกแห่ง Draconia Saga แล้วดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ